ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับที่เราจะมาวิเคราะห์ กันนะครับพูดคุยทักถามตอบหุ้นรายตัวนะครับแล้วก็ดูแนวโน้มของแต่ละตัวเป็นทิศทางเป็นยังไงนะครับซึ่งท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน ได้โดยตรงเลยนะครับเพื่อที่จะตอบคำถามกัน นะครับแล้วก็มาดูมองซึ่งผมจะมองไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่นะครับหลังจากก่อนหน้านั้นประมาณเดือนหนึ่งมองไม่ค่อยดีเลย นะครับอาจจะมี sell in May อะไรเงี้ยแต่มาถึงวันนี้ มุมมองกลับเปลี่ยนไปนะครับตลาดก็ไม่ได้ดีไม่ได้ เลวอย่างที่คิดแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับจะเป็นลักษณะของ sideway up นิดๆนะครับแต่จะเป็นลักษณะของ Selective Buy เป็นตัวๆนะครับไม่มีการยกแผง วันนี้ปูนใหญ่ก็เป็นไปตามคาดนะครับก็คือ sell on fact ได้ buy on fact นะครับหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ย ผมเขียนเชียร์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ว่ามันรับรู้ข่าวไปพอสมควรแล้ว รับรู้ข่าวร้ายคล้ายๆโดนเส้นตามมันนะครับเป็นหนอง ว่างบแต่มาสองมันคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ออกมาจริงๆแล้ว ก็ไม่ค่อยดีอ่ะก็คือกำไรได้โตแต่กำไรลดกำไรไม่โตตามนะครับต้นทุนสูงก็เลย แต่ว่าออกมาก็โอเคนะครับมันก็ไม่ได้ขาดทุนไม่ได้มันก็ยังกำไรอยู่ นะครับก็เลยตีกลับเลยนะครับก็คงจะไป ตามบทวิเคราะห์ของที่ผมเขียนลงไอล่านะครับ Technical Trading ก็ให้แนวต้านไว้ที่บริเวณ386นะครับ วันนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ OR นะครับหลังจากที่รับรู้ว่าแผน รัฐบาลเอายังไงแน่นอน ตอนแรกก็กลัวจะต้องเป็นภาระแบกภาระให้กับรัฐบาลอีกหรือเปล่า นะครับสุดท้ายวันนี้ก็เลยกลับมาพร้อมวอลลุ่มนะครับสดใสเลยนะครับทะลุ25สลึงได้นี้ก็ไป 27.50 เลยนะครับ เรามาดู ตลาดก่อน ตลาดเราดู ในแง่ของ อาจจะไม่ให้เห็นชัดแต่ถ้าเราดูเป็นราย60นาทีราย60นาทีรายชั่วโมงนะครับจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น นะครับก็คือตลาดมีนิวโล เนี่ยเป๊ะเลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับก็คือ ตลาดมีนิวโลที่1655นะครับแต่ว่าก็สามารถตีกลับขึ้นมานะครับแนวต้านก็อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ที่บริเวณ 1,684 นะครับก็ลักษณะของเป็นลักษณะของแกว่งขึ้นแกว่งลงแต่ว่าหุ้นรายตัวเนี่ยมันมีให้เล่นเยอะเลย นะครับ ช่วงนี้บ้านปูเชียร์กันเยอะเหลือเกิน drop เลย แต่เทรนใหญ่ๆก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่เมื่อเช้านี่โห เห็นแล้วออกโทรทัศน์กันใหญ่เลยเชียร์กันใหญ่ นะครับแต่ก็ ถือโอกาสเป็นการพักฐานพอดี นะครับ ช่วงนี้เด่นๆก็จะเป็นกลุ่มโรงกลั่น นะครับ ได้แทบทุกตัวเลยนะครับไทยออยล์ นะครับเบรกขึ้นมาเป็นแท่งเขียว คือค่าการกลั่นมันขึ้นไป20เหรียญแล้วอ่ะปกติเนี่ย มันควรจะไปไกลกว่านี้นะครับแต่ส่วนตอนนี้เนี่ย เนื่องจากฝรั่งมันไม่ค่อยชอบเล่นหุ้นฟอสซิลนะครับ พลังงานฟอสซิล มันก็ เป็นเทรนอ่ะมันไปบ้ารถพลังงานสะอาดมากกว่านะครับก็มอง target แรกอยู่ประมาณ62บาทนะครับสำหรับไทยออยล์ ได้หมดนะครับ SPRC SO แล้วแต่ชอบ เรามาดูคำถามท่าน นักลงทุนอุ้ยเยอะมาก <laughs> ครับ คุณวันนี้ติดตามค่ะขอบคุณครับแชร์แล้วนะครับ ครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับท่านนักลงทุน คุณเล็กถามโซล่า ติดแนวต้านอยู่ประมาณบาท39นะครับ นี่ คุณน้อยสวัสดีค่ะแฟนตัวจริง สวัสดีครับคุณสาคร น้อยถาม OR ก็ ติด25สลึงนะครับผ่านได้ก็กำลังเปลี่ยนสเปรดอยู่คงสู้กันสักพักหนึ่งนะครับผ่านได้ก็มองข้างบน 27.50 ครับ คุณใจรักสวัสดีครับถาม KKP มันขึ้น XD ป่ะ นะครับ มันก็จะหมดเสน่ห์ไปชั่วคราว เราก็ให้แนวรับไปที่เส้น25วันนะครับ แล้วก็อยู่แถวๆนี้นะ25วันยังเอาอยู่ในขนาด XD แล้ว นะครับก็อยู่ประมาณ71บาทนะครับ คุณปัทมา สวัสดีครับ คุณวันนี้ ซื้ออินทัชไว้นะครับ72.50 บาท บุ๊กเขาลงอะไรเนี่ย ก็โอเคนะครับตั้งลำได้ละ มันลงในเรื่องอะไร ก็ถือว่าได้ราคาไม่แพงนะครับก็ถือไว้ได้นะครับ เดี๋ยวขอเช็คข่าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตอน เดี๋ยวมาตอบในวัน อาทิตย์หน้าเราจะเจอกันวันไหนเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าตอบให้ในการไปหาเหตุผลทางพื้นฐานก่อน มันลงไม่ปกติเท่าไหร่นะครับ คุณวรัญชนันวรัญชนินชนันวรัญชนิน สวัสดีครับถาม IRPC กับ ESSO ไม่ได้ดูกันไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะครับคุณลูก ติดแนวต้าน354นะครับถ้าผ่านได้ถึงจะเป็น buy signal ถ้าผ่านไม่ได้ยังเป็นแค่ technical rebound นะครับ เนี่ยให้ขายตั้งแต่4.50 บาทแล้วเนี่ย แล้วก็ยังไม่เคยเหลียวแลกันเลย วันนี้ก็ยัง ไม่ชอบเท่าไหร่ เอสโซนะครับ เอสโซมันเบรกแนวต้านขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เคยเขียนไว้แล้ว target อยู่ประมาณ10 บาท 10 บาท 20ประมาณนี้นะครับ คุณซิมอนถามค่าเงินบาทแล้ว ยอ อันนี้เราดูแบบเพียวเทคนิคเลยนะครับ เพราะอย่าลืมนะดอกเบี้ยไม่ได้ขึ้นหนเดียวนะอเมริกาขึ้นทั้งปีเลยนะครับ เนี่ยอยู่ในช anel นี้ ชัดเจนนะครับสัญญาณซื้อครั้งนี้ค่อนข้างสวยงามมีนัยสำคัญสูงพอสมควร ว้าว 35.9 เอาตีกลมๆ36 บาทนะครับ36 ประมาณนี้นะครับ เพิ่งเริ่มขึ้นเอง แปลกนะปกติถ้าค่าเงินเป็นอย่างนี้เนี่ยหุ้นไทยต้องตกเละเทะ นะครับเพราะว่าฝรั่งจะขายแล้วก็ไปเก็งกำไรค่าเงินแทน <coughs> แต่รอบนี้เนื่องจากว่า <coughs> เข้ามาซื้อเยอะมากเป็นแสนล้าน โดยเฉพาะ K-Bank นะครับก็เลยออกไม่ได้ ถูกขังร่วมกับพวกเรา <laughs> หุ้นก็เลยไม่ผันผวนเยอะนะครับ คุณวิโรจน์ถาม AS AS มันจบแล้วนะครับ Target มันอยู่15 บาทเป็นอย่างน้อยนะครับยังลงได้อีกนะครับ คุณลิลลี่สวัสดีครับวิกลิม ไม่ลงก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ มีกิม มัน พวกนี้มันใช้แก๊ส เป็นต้นทุนนะครับแล้วแก๊สพุ่งกระฉูดเลยหลังจากที่ รัสเซีย กับเยอรมันเขา ตัดแก๊สตัดกันโปแลนด์อะไรพวกนี้นะครับราคาแก๊สขึ้นกันทันที 25% ปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับแก๊ส คุณน้อยถาม แนวรับปูนใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูละเอียดละเอียดให้60 นาทีเลย30อ่ะ15อ่ะ แนวรับก็369นะครับ366ประมาณนี้ครับ สวัสดีคุณเพชรรัตน์สวัสดีครับ ถาม <coughs> แนวรับแนวต้าน CKP <coughs> แนวต้าน 5.60 บาท นะครับ แนวรับอยู่ 4.92 บาท คือเขาเป็นแนวโน้ม sideway นะครับเดี๋ยวจะว่าทำไมแนวรับแนวต้านห่างกันเยอะ ก็คือซื้อ4หลุด5บาทซื้อ ขึ้นมาเกิน 5.50 บาทขายนะครับเล่นติดชึ่งนะครับ ครับ PTTGC ทั้ง IRPC ทั้งปตท GC พวกนี้เขาจะแพ้ราคาน้ำมันนะครับ ราคามันเลยยังเป็นดาวเทนอยู่ ก็ชน 25 วันเช่นเดียวกันเลยนะครับ แถวๆเนี้ยบริเวณ50 บาทบวกลบนิดหน่อย ถ้าผ่านได้ก็จะเป็น buy signal สำหรับ medium term ว่าเปลี่ยนเป็นจบขาลงแล้ว อาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 5275 ประมาณนี้นะครับ พิมรดา iLink ILINK <coughs> ลบก่อน โอเคเลิกเถอะ ตรงนี้ขาดทุนนิดหน่อย มัน rebound ขึ้นมาเยอะแล้วนะ จากที่มันลงไป low 9.60 บาทขึ้นมา 10.20 บาท ผมว่าทยอย cut loss ทิ้งไปเถอะ เพราะว่ามันเจอดาบปักวิญญาณทั้ง 2-3 แท่งเนี่ย จริงๆ เจอแท่งนี้แท่งเดียวก็น่าจะเลิกแล้ว มันย้ำอีกแท่งนี้ นะครับ คุณชัดชัยสวัสดีครับ เดฟสมาร์ทรับต้าน เต่าบิน กะแล้วออกทั้งทีวีออกทุกสื่อ ก็จะเป็น sell on fact แต่ระยะยาวผมก็ยังดูเขาโอเคนะ แต่ปัญหาคือตอนนี้ เขาผลิตตู้ไม่ทัน <laughs> ผลิตตู้ได้วันละ1ตู้เอง นะครับวันละ1ตู้เดือนละ300ตู้เอง แล้วมันจะให้ได้ 15,000 ยังไงเห็นแต่ว่าผู้บริหารเขาบอกรับปากว่าจะพยายามเพิ่มขึ้นเป็น double นะครับ เป็นเดือนละ600ก็ยังน้อยอยู่ดี แนวรับก็อยู่ประมาณ แนวรับอยู่19บาท19บาท90แถวๆนี้นะครับ แบบหนึ่ง19บาท90 20บาท70ส่วนแนวต้านชัดเจนนะ22บาท60นี่แนวรับแนวต้านแบบสั้นๆนะครับมัน ยังต้องหาฐานราคาที่แท้จริงอยู่นะครับเพราะว่ามันราคามันสวิง PTTEP มันอยู่กรอบสามเหลี่ยมนะครับ มันต้องลงซื้อขึ้นขายในกรอบเนี่ยชนแนวต้านเว้นแต่ว่า เขาเบรก154ได้ อันนั้นเป็นเรื่องเลยนะครับ ก็เป็นไปได้ที่จะเบรกเพราะว่า ราคาน้ำมัน สูงเหลือเกิน นะครับเป็นไปได้ที่จะเบรกนะครับเพราะว่า จริงๆสผ.เนี่ย ผลิตแก๊สนะครับ เป็นแท่นผลิตแก๊ส แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจาก NAV เขาจะคำนวณโดยราคาน้ำมัน แต่ณปัจจุบันเนี่ยราคาแก๊สพุ่งกระฉูดแบบเนี้ย เขาได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะครับแล้วถ้ามันทะลุ154ได้นี่ก็เป็น166นะครับ คุณน้อย อาจารย์จะมีเปิดสอนเรื่องหุ้นไหมคะ กำลังคิดอยู่นะครับ ว่าอยากจะสอนออนไลน์ อยากสอนเทคนิคนะครับประสบการณ์30 ปีที่อยู่บน ที่เป็นนักวิเคราะห์มาเนี่ยอยากจะถ่ายทอดเรื่องจริงผ่านจออยู่เหมือนกัน ลองดูนะครับ ก็ลอง โหวตมาดูว่าใครอยากเรียนบ้างนะครับ สบาย BUY ส่งกลับ หวาดเสียว เพราะว่าจบขาขึ้นแล้ว และ A B C เข้าสู่มีแนวโน้มจะจบเข้าสู่แนวโน้มขาลงด้วย น้องเมย์น่ารักนะครับแชร์แล้วครับ K-Bank K-Bank ก็แนวรับมันอยู่แถวนี้แหละ150 151นั่นก็152ก็โอเคแล้วแหละ มันเป็นรูป ดงโดจิเลยนะครับเป็นการสะสมกำลังเพื่อจะขึ้น น้องเมซิงเกอร์สวัสดิ์ ซิงเกอร์มี bearish divergence แล้วน้องเมย์ ถึงแม้ว่าราคาหุ้นจะทำ new high นะครับแต่เขาเตือนแล้วนะครับว่า ใครไม่มีอย่าเล่นใครมีเตรียมตัว ขาย นะครับ สัญญาณที่แม่นด้วยนะ bearish divergence แต่ว่าไม่ใช่ดูกันง่ายๆนะครับมันซับซ้อนมากกว่าที่แบบ มันต้องเป็นศิลปะในการดูนิดนึง ผมเห็นหลายคนดู bullish bearish มันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดอะ สวัสด เป็นไรเนี่ย ลงแล้วลงอีก อันนี้ก็เป็น rebound เฉยๆจะให้ดูนะ moving 25 วัน ถ้า มันต้องเป๊ะเห็นไหม อันนี้เราไม่ได้เตรียมมาก่อนเราดูเนี่ย นี่คือ หุ้นขาลง ชัดเจน เส้น 25 วันทำงานชัดเจนอย่าไปยุ่งนะครับ มีอยู่ก็ควรขายลดพอร์ตลงด้วย จะหมดเวลาแล้ว คุณขวัญ กันกุล อันนี้ก็ขาลงนะครับอยู่ใต้เส้น25วัน นะครับ โอเค คำถามเยอะมากนะครับขอตอบคนละ2คำถามนะครับ โอเคภาพรวมก็ อย่าไปดูดัชนีเยอะดูเป็นหุ้นรายตัวนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ